ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แล้วก็น้าๆพรานป่าทุกท่านครับผม วันนี้ผม ก็จะพามาแก้มือ <laughs> เมื่อคลิปก่อนยิงอยู่ฝั่งนู้นนะผม บ่อนี่ก็เป็นบ่อห้องแถวแล้วครับผม ยิงอยู่ฝั่งนู้นโขดนู้นนะผม เดี๋ยว คลิปนี้ผมว่าจะนี่ครับผม ไปฝั่งนี้เนาะน้ำมันตื้นหน่อย ปลาสวายขึ้นเยอะครับผม ขึ้นดีเลยแหละปลาสวายแต่มันขึ้นอยู่กลางๆครับผมยิงมันไม่ถึง ไอ้ฝั่งนี้น้ำจะตื้นหน่อยครับผม นู่นขึ้นครับดูปลาสวาย ตัว 3-4 โลครับนู่น เดี๋ยวไปติดตามครับผมว่าวันนี้จะแก้มือสำเร็จไหมเนาะ จะเจอหรือเปล่าปลาชะโด เมื่อคลิปก่อนเจอ3ตัวครับผมไม่ได้สักตัวเลย แต่ดูคลิปนี้ครับผม ดูท่านผู้ชม ล้อรถครับผม <laughs> ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูครับใหญ่มากเลย เวลาปะยางปะไงเนี่ย <laughs> ใหญ่ขนาดนี้ ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นแล้วครับผม ข้ามไปฝั่งนู้นแหละ ดูครับ <laughs> ล้อเบ้อเร่อเลย ไปเดี๋ยวไปติดตามกันว่าจะ เจอตัวไหมครับวันนี้เนาะ ครับผมจะนั่ง แอบดูตรงนี้แหละครับผมน้ำมันตื้นเนาะนี่ตรงนี้ เนี่ยครับผม ทางเดินเข้ามามีแต่อันเดียวๆเลยครับผมดูครับผม โหเว้ยดูครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่ ไม่ใช่บักขามเด้อนี่ หมามุ้ยครับผม <laughs> หน้านี้เลยครับผมหน้าแล้งเนาะมันกำลัง เนี่ยครับผมมันแตกอย่างเงี้ยคันขนาดเลยครับผม เต็มเลยครับนี่ เถามาอยู่แถวนี้ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราลองลุ้นปลากันดู โดนเข้าไปนี่สะดุ้งเลยครับผม <laughs> คัน เกาจนหนังเลิกเลยครับผมแล้วแต่ลิเกว่า ไปครับผมเดี๋ยวติดตามดูว่าเราจะ มีผลงานไหมครับวันนี้ว่าผมจะเจอตัวบ้างไหมว่าจะได้ แก้มือสำเร็จไหมครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเลย น้ำ ลึกมากเลยนะครับนี่บ่อนี้ คนงานเอาตะข่ายมาใส่เอาแหมาหว่านยังไม่ดูปลาสวายขึ้นดีครับผม ยังไม่ได้มาเลยครับผมนี่ มีแต่ตื้นแต่ตรงนี้นะครับผมนี่ ทางนี้มันตื้นหน่อยแต่ทางนี้โอ้โหลึกมากเลยครับผม แมคโครเขามาขุดเอาดินไปถม คันบ่อถมสระปลูกทุเรียนครับนี่มันเลยลึก เพื่อน้ำตื้นๆเสร็จ มอนเสร็จพม่าเสร็จมอนไปหมดแล้วครับปลานี่ ปลาเยอะครับนี่ปลาสวาย น่ามีปลานิลมาเล่นครับตื้นๆอย่างนี้เดี๋ยวลองลุ้นดูครับผมเผื่อมีตัวเนาะ จะได้ยิงหรือเปล่าวันนี้ เกิดไม่ได้ยิงอะไรยังไงเดี๋ยวจะย้ายไปฝั่งนู้นแล้วครับผมไปที่เก่าเนาะ เดี๋ยวตาม ลุ้นไปด้วยกันครับผม ว่าจะมีตัวเข้าเปล่าแต่น่ามีปลานิลครับแบบนี้ เสียงรถอีต๊อกครับผม ปลูกทุเรียน ปลานิลเป็น โดนครับผม โน่นครับผมบินขาวๆ ติด ผักกระชูด เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าครับผม ไซส์ดีด้วย อู้ลื่น ดูไซส์ครับ เป็นโลครับนี่ ดูครับนี่ โลกว่า นี่ มาแล้วครับผม ยังไม่เห็นชะโดเลย ตัวแรกปลานิล เหงือกแดงโล่เลย ปลาสวายขึ้นดีครับผมแต่มันขึ้นกลางๆนู่น มันเป็นร่องเข้าไปอย่างเงี้ยครับผมนี่ แล้วก็ร่องนู้น ชายเขาเนาะ มาครับเดี๋ยวมาลุ้นดูกันอีกว่าจะมีตัวเข้าอีกไหมครับผมหมานปลานิลแล้วครับผมตัวแรกเนาะ ไซส์สวยเลยครับปลานิล ประมาณโลนึง ตอนเช้าๆประมาณสัก 8-9 โมงหน้าขึ้นมาเล่นดีปลาผมว่าตรงนี้ น้ำมันตื้นครับผมตรงนี้ มาครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันว่าจะมีแต้มที่2อีกไหมเนาะ มาแล้วเหรอครับตัวหนึ่งปลานิลแต่ยังไม่เจอชะโดแล้วผมยัง <laughs> ไม่ได้แก้มือเลยจะเจอหรือเปล่าต้องลุ้นดูครับผม โดชะโด โดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดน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  หลุดอีกเด้อล่ะ โน่นครับโน่นโน่นเห็นตัวเลย โน่นครับ ไอ้ไม่โตเท่าไหร่ พันแล้วครับผม เกือบเปิดกล้องไม่ทัน ไปครับเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่าง ไม่โตเหมือนวันนั้นครับผม แต่วันที่ มันหลุดนะครับผมตัวนั้นตัวโตอยู่ มาทั้งกอเลย เฮ้ยดังกึด ดังกึดแล้ว ไหนอะ ไหนตัวปลา อุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ่นกันยังดิ้นอยู่ครับผม เดี๋ยว โอ้ว่าไม่โตโตนี่ มองในน้ำแลไม่ใหญ่ครับผม โอ้3 โลกว่าโอ้โหเกือบไม่เข้า ติดหัวนิดเดียวนี่หลุดแล้วด้วยครับผมดูแผล เกือบไม่ได้กิน3 โล โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้นอีกแล้ว ดูครับผมโดนหัว นี่ครับผม โตๆกว่านี้ไม่เข้านะนี่ ดียังอยู่ พันกันแหลกเลยทีนี้ ไปครับเดี๋ยวเอาปลาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนจะลงมาแกะเอาทีหลัง เดี๋ยวมันหลุดน้ำซะก่อน ชึบ มองในน้ำไม่โต นี่ปลานิล นี่ชะโด ดูครับ ปลานิลก็ยังไม่ตายเลย2 แต้มนะครับผม3 โลต้องมีครับตัวนี้ ใหญ่ครับ ใหญ่ใช้ได้อยู่ ผมไปเอากระบอกกับลูกดอกกันครับผม โอ้หอบเลย ขึ้นลงมันชันครับนี่ ไม่ไหวแล้วครับผม คันครับผม คันหมอมุ้ยครับผม ว่าจะนั่งเฝ้าต่อยิงชะโดตัวเมื่อกี้ครับผมนั่งเฝ้าพักหนึ่งไม่ไหวครับคัน นี่ครับผลงานเนาะ ชะโด กับปลานิลครับผม2 ตัวปลานิลก็น่าจะประมาณ โลครับผมเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมจะชั่งดูชะโดนี่ไม่น่าจะเกิน3 โลครับผม นี่ครับผมรูเข้า เป็นตัวโตกว่านี้สัก 5-6 โลนี่ยิงไม่เข้านะครับนี่หัวนี่มันตัวไม่โตเท่าไหร่นะประมาณน่าจะไม่น่าจะเกิน3 โลครับนี่ เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวลองไปชั่งดูครับผม ยิงเข้านี่ออกนี่ครับผมแต่มันไม่ทะลุครับผมตอนที่ผมดึงเสียงมันดังกึดกึดเลยครับผมเนี่ยแหละออกแล้วมันมาโผล่นี่ดียังได้กินครับผมมันถึงคาวมาเนาะ ไม่ไหวครับถ้าเกิดนั่งก็อาจจะเจออีกแล้วครับเนาะปลานิลเนาะไอ้ตรงนู้นนะครับผม มันจะมาเล่นน้ำตื้นๆแต่ทนไม่ไหวครับผมคันเนาะหมอมุ้ยนี่ถ้าเกิดได้โดนยิ่งเกายิ่งมันครับผมยิ่ง คันยิ่งเกาเกาจนหนังเลิกเลยครับผมเหลือแต่ลิเก <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพรานหมีด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็แก้แค้นสำเร็จ แล้วมีผลงานมาฝาก2 ตัวครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทำอะไรที่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามครับผม ก็ เอาไว้เท่านี้แล้วครับผมเนาะเดี๋ยวผมกลับไปอาบน้ำก่อนครับผมครับสวัสดีครับผมคันมากเลยวันนี้ <laughs> คุ้มอยู่ครับปลาแต่ไม่คุ้มกับการคันเนี่ยนะครับผม มาครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักปลากัน 3 โลแหละ3 โล 6ครับผม กะว่า3 โล 3 โล 6ครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ใช้ได้ครับผม ปลานิล ปลานิลอยู่ที่ โล 3 ขีดครับผม โล 3 ขีดเนาะ น้ำหนักดีอยู่ครับผมตัวสวยๆเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ